รับพระพรจากพระเจ้ามากมายในเวลาโควิดผมมีประสบการณ์กับแจกให้อาหารโดยเฉพาะที่บ้านเถื่อมฝันและเราจัดที่ ดอยสะเก็ดดอยช้าง และที่อื่นๆเมื่อลูกชายแต่งงานผมผิดหวังมากมายผมอยากไปที่สหรัฐแต่ไปไม่ได้และลูกสาวด้วยเมื่อเขาจบปริญญาเอกเป็นวันที่สำคัญมากในชีวิตของเขาแต่ผิดหวังมากเมื่อไปไม่ได้ ผมอยากหนุนใจทุกๆท่าน ขอให้องค์เจ้าชีวิตผู้เป็นแหล่งที่มาของสันติสุขให้คุณมีสันติสุขอยู่ทุกเวลาในทุกๆทางและขอให้พระองค์อยู่กับคุณทุกคน รับพระพรจากพระเจ้ามากมายในเวลาโควิดผมคิดถึงเวลาที่ผมต้องอยู่ที่บ้านไปข้างนอกไม่ค่อยได้และผมใช้เวลานานที่ดูคอมพิวเตอร์สามเครื่องและออกมาไฟล์ที่อยากเก็บไว้สำหรับลูกของผมผมจะเรียก thumb drive นี้ Legacy Thumb Drive ขอพระเจ้าอันนี้เป็นอันดับแรกที่ผม จัดให้ในเวลาโควิดผมมีเพื่อนที่ทำงานกับ iGo และ I เมื่อคุยกับเขาโอเคผมผมมีประสบการณ์กับแจกให้อาหารโดยเฉพาะที่บ้านเถื่อมฝัน ก็ผมร่วมกับเขาแจกให้ประมาณเกือบห้าร้อยข้าวสารถึงห้ากิโลและเราจัดที่ ดอยสะเก็ดดอยช้างและที่อื่นๆและขอเราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีโอกาสที่ทำอย่างนี้ เมื่อลูกชายแต่งงานผมผิดหวังมากมายผมอยากไป ที่สหรัฐแต่ไปไม่ได้และลูกสาวด้วยเมื่อเขาจบปริญญาเอกเป็นวันที่สำคัญมากในชีวิตของเขาผมอยากไปที่นั่นผมรักลูกชายลูกสาวมากมายเป็นลูกที่ดีมากแต่สัตย์ซื่อพระเจ้าสัตย์ซื่อคุณพ่อคุณแม่แต่ผิดหวังมากเมื่อไปไม่ได้ก็ต้องถวายกับพระเจ้าความผิด หวังในใจ ก็รู้สึกเสียดายมากผมเป็นกรรมการของโรงเรียนนานาชาติ Grace วัน graduation รัฐบาลบอกว่ามีพิธี graduation ไม่ได้แต่อีกไม่นานประมาณไม่กี่วันก่อนวันนั้น เขาโอเคมี graduation ได้โดย parking lot คนที่ graduate รับปริญญาได้ที่ parking lot ออกรถแล้วก็รับแล้วก็ออกไปอันนี้ผิดหวังมากเลยขอบคุณพระเจ้าที่ รัฐบาลให้โอกาสที่ฉลอง graduation แบบนี้ ผมอ้างถึงไอซายห์บทที่ยี่สิบหกข้อที่สามพระองค์จะทรงพิทักษ์ผู้มีใจแน่วแน่ไว้ในสวัสดิภาพที่สมบูรณ์เพราะเขาวางใจในพระองค์ผมไม่ได้วางใจในพระองค์ในเวลานั้นเมื่อวุ่นวายข้างในแต่เมื่อกลับใจใหม่และสารภาพบาปนี้ โอ้มีความรู้สึกขึ้นมามีความสันติสุขขึ้นมาและเป็นวิธีที่แก้ไขเมื่อผมผิดหวังและผมต้องคิดถึงพระเจ้าเพราะพระเจ้าทรงรักเราตลอดเวลา ผมอยากหนุนใจทุกๆท่านเพราะพระเยซูคริสต์เจ้ารู้ทุกสิ่งหมดตั้งแต่เริ่มจนถึงสุดท้าย และผม ประทับใจมากกับขอจาก Second Thessalonians บทที่สามข้อสิบหกขอให้องค์เจ้าชีวิตผู้เป็นแหล่งที่มาของสันติสุขให้คุณมีสันติสุขอยู่ทุกเวลาในทุกทุกทางและขอให้พระองค์อยู่กับคุณทุกคน ผมอยากเสนอว่าทุกคนควรจะอ่านพระคัมภีร์ทุกวัน ใช้เวลากับพระเจ้าทุกวัน ผมอยากเสนอคำที่พระเยซูคริสต์เจ้าบอกในยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ด เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์อย่ากลัวเลย